ครับ ภาษาล้านนานั้นก็บ่ใจ้เฮียนยากอะหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้นะครับ ก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี่มาผสมกำกั๋น ต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ อันก่อนตี้ต้านจะไปเขียนนั่นนะ อันขอหื้อมาหัดอ่านเหียก่อนนะครับ เพราะว่าก๋านเขียนนะมันจะโละเข้าไปเขียนนั่นนะ มันจะนึกบ่ออกนะครับ มันเขียนยากนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาหัดอ่านไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ หื้อมันจ๋ำได้นะว่าเปิ้นเขียนนี่ได้จะใดจะใดนะ เฮาจะได้ไปเขียนต่อนะครับ วันนี้เฮาจะมาหัดอ่านภาษาล้านนานะครับ ตี้เปิ้นเขียนไว้ในฮูปแบบของกลอนแปดตลาดนะครับ ของสุนทรภู่นะ ในภาคก๋างปู๊นนะครับ เฮามาเขียนเป๋นกำเมืองนะครับ เฮาลองมากอยเลยนะครับ <coughs> ฝนลงแล้วนะครับ มันแล้วเนี่ย มันบ่ต้องมีไม้ขอจ๊างนะ หันก่อ มันมีตั๋วแลแล้วก็ตั๋ววะเนี่ย เปิ้นก็อ่านว่าแล้วแล้วนะครับ เปิ้นเขียนมาตั้งแต่โบราณสมัยตี้บ่มีไม้เยาะไม้ซัดแล้วนะครับ ก็เลยเขียนกั๋นอี้มานะครับ จื้นฉ่ำนะครับ จื้นนะครับ นี่ตั๋วจะนะครับ เสียงโทปกตินะครับ จื้น ฉ่ำนะครับ จะ ฉะ จะ ชะ ยะนะครับ ฉ่ำนะครับ จื้นฉ่ำ อันนี้มันฮ่ำนะครับ มันเป๋นกำตี้อาจจะเป๋นกำไทยก็ได้ มาใจ๊ร่วมกับกำล้านนานะครับ ฮ่ำนะครับ ถ้าเป๋นภาษาไทยเปิ้นก็ร่ำนะครับ อันเฮาออกเสียงเมืองออกเสียงฮ่ำนะครับ ก็เมื่อออกเป๋นเสียงเมืองแล้วก็ใจ๊ตั๋วละนี่เขียนแตนตั๋วฮอนะครับ ฮ่ำมาเมินนะครับ ฮ้อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะครับ ไทยก็ร้อนนะครับ อันเมืองก็ฮ้อนนะครับ มันใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ฮ้อน ตับแตกนะครับ เหลือนะครับ แหม เหลือเนี่ย ปกติอากัญญอนนี่มันจะต้องอยู่ลุ่มนี่ อยู่ลุ่มตั๋วละนี่นะครับ หันก่อ ถ้ามันอยู่ลุ่มนี่มันเป๋นสี่จั๊นนะครับ มันเวลาเขียนในภาษาใบลานนะ มันอย่างว่านะครับ มันพื้นที่มันน้อยนะครับ มันจะล้นบรรทัดนะครับ เปิ้นก็เลยย้ายมาไว้ตังหลังนี่เหียนะครับ หันก่อ เหลือเกินนะครับ หนังเปิ้นไหม้ ไหม้เสียงโทพิเศษนะครับ เปิ้นไหม้ ผ่านเมษามาจ๋นป๊น ป๊นเสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าโป๊นมันเสียงตรีนะครับ อดทนนะครับ อดทนเนี่ยมันเป๋น มันก็ถ้าเป๋นภาษาไทยนะครับ อดทนนะครับ อดทนนะครับ มาเขียนเป๋นภาษากำเมืองแล้ว ตั๋วออกเสียงทอแล้วมันต้องใจ๊ตั๋วทะตั๋วนี้นะครับ อดทนไปนะครับ ตั๋วปะนะครับ ไม้ไก๋เนี่ยมันเป๋นเสียงสามัญนะครับ อ่านว่าไปนะครับ ถ้าใจ๊ตั๋วปะเขียนมันก็เป๋นไปเหียนะครับ เสียงจัตวานะครับ อดทนไป เกือบบ่ไหวนะครับ เกือบนะครับ บ่นี่เป๋นกำพิเศษนะครับ เปิ้นเขียนมาอย่างอี้ตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ เปิ้น ถ้าปกติแล้วมันจะต้องมีอะกัญย่อนอยู่ตังลุ่มนี่นะครับ แล้วก็มีไม้เยาะนะครับ บ่อ อ่านว่าบ่อ ถ้าเขียนแบบนั้นมันจะไปตรงกับว่าบ่อน้ำ บ่อหินนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เปิ้นก็เลยตัดอะกัญย่อนออกไปนะ หื้อมันเป๋นตั๋วพิเศษนะครับ มันบ่ใจ้บังนะครับ อันนี้บ่ใจ้บังนะครับ บ่อนะครับ บ่อนะครับ บ่ไหวนะครับ แล้วเนอ เพ้อนะครับ หันก่อ ตั๋วออกเสียงพอเนี่ย มันก็ต้องเอาตั๋วพะเนี่ยเขียนนะครับ เพ้อกู้วันนะ กู้นะครับ กู้เนี่ยมันเสียงโทปกตินะครับ กู้วันนะ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ กู้วันนะครับ ปฤษภานะครับ ตั๋วปึ๊ดนะครับ ปื้อนะครับ ตั๋วปะนะครับ ไม้กึนะฮะ อันนี้ตั๋วปะ ไม้กึนะครับ ไม้กึ ไม้เก๋อนะครับ เปิ้นใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ โบราณนะครับ อันปื้อนะครับ ปื้อสภานะครับ ปื้อสภานะครับ บ่ใจ้พฤษภานะครับ พฤษภานั่นมันไทยนะครับ ปื้อสภา ฝนแมนยังแควนน้อย น้อยนะครับ น้อย เสียงโทปกตินะครับ สมกับตี้รอคอยนะครับ อันนี้เป๋นกำไทยแล้วนะครับ รอคอยนะครับ รอคอยออกเสียงละนะครับ ออกเสียงรอนะครับ รอคอยเหงื่อ คนไทยเปิ้นก็เหื่อนะครับ อันกำเมืองมันเหงื่อนะครับ เหงื่อย้อยหวันนะครับ เหงื่อย้อยหวันนะครับ ก้าหดน้ำ อันกำไทยเปิ้นรดน้ำนะครับ กำเมืองมันหดนะครับ หดนะครับ ก้าหดน้ำนะ อันก้าหดน้ำนี่ก็เหมือนกับไอ้ตะกี้เนี่ยครับ หดน้ำตะกี้เนี่ยนะครับ ก้าหดน้ำ ต้นไม้ ใบเขียวมันนะครับ อดสาอั้นนะครับ อันกำไทยเปิ้นอุตส่าห์นะครับ อุตส่าห์นะครับ เมื่อกำเมืองมันอดสานะครับ อดสาอั้นไว้เมิน จึงเทินมา เทินนะฮะ ออกเสียงทอเนี่ย หันก่อ เอาตั๋วทะนี่เขียนนะครับ เทินมา จึงเทินมานะครับ เฮาลองมาอ่านรวดๆ ดูนะครับ ฝนลงแล้ว จื้นฉ่ำฮ่ำมาเมิน ฮ้อนตับแตกเหลือเกิน หนังเปิ้นไหม้ ผ่านเมษามาจ๋นป๊น อดทนไป เกือบบ่ไหวแล้วเนอ เพ้อกู้วัน พฤษภา ฝนแม่นยังแควนน้อย สมกับตี้รอคอย เหงื่อย้อยหวั่น ก้าหดน้ำต้นไม้ ใบเขียวมัน อดสาอั้นไว้เมิน จึงเทินมานะครับ ขอหื้อต้านไปหัดอ่านกั๋นหื้อก่อนนะครับ หื้ออ่านมันถูกๆ นะครับ อันต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ ก่อนตี้ต้านจะไปเขียนนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ